ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกครับ กับหลังแคนาดาสิบห้าเซนครับ โอเคครับสำหรับ อาอย่างที่สองนะครับ นะครับอาชีพเสริมอย่างที่สองนั่นก็คือ มิลเชคนะครับมิลเชคทำง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยทุกคนทำได้นะครับทุนน้อยเช่นกันลงทุนน้อยเช่นกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเราเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนว่าเราควรจะใช้อะไรมั่ง ตามไปเลยครับ อ่าโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับมาดูว่ามีอ่าส่วนผสมอะไรมั่งนะครับวันนี้ อันแรกก็คือนมนะครับเราก็จะมีนมนะครับสำหรับนมนี้เราก็เลือกได้ว่าจะเป็นนม อ่าสองเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะเป็นนมโฮโมก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็มีไอศครีมนะครับ ไอศครีมก็มีหลายรสนะครับเราก็เลือกเอาแล้วแต่เราชอบนะครับ ว่าเราจะทำอะไรแต่นี่ผมจะเลือกเอาเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการการทำนะครับ นะครับอันดับแรกเราก็จะใส่ไอติมก่อนนะครับ ลงไปในใน กระบอกที่เราจะปั่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า คือคือจะส่วนใหญ่ก็จะทำทานกันที่บ้านนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำกันเป็นอาชีพก็เลยไม่มีเครื่องปั่นอันใหญ่นะครับซึ่งซึ่งจะใช้เครื่องปั่นอันนี้นะครับ อันเล็กๆนะครับซึ่งทานกันแค่ครอบครัวเฉยๆไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องทำขายเลยไม่มีไม่มีเครื่อง อันใหญ่นะครับโอเคเราก็ใช้แค่สี่สกู๊ปนะครับสำหรับสำหรับเครื่องปั่นอันนี้นะครับเพราะเครื่องปั่นมันเล็กนะครับ ลองดูกันนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่อ่าแล้วก็จะทิ้งจะผสมนมนะครับเติมนมเข้าไปนะครับ แล้วแต่นะครับ ประมาณน่าจะแก้วหนึ่งนะครับคิดว่านะครับกับเครื่องปั่นขนาดนี้นะครับ โอเค เราก็เทนมลงไปนะครับในเครื่องปั่น ครับก็หนึ่งแก้วนะครับ โอเคครับแล้วปิดฝาที่เราเราก็จะเริ่มทำการปั่นนะครับ มาดูกันนะครับว่าออกมาจะมีลักษณะยังไงนะครับ คือไอติมสี่สกู๊ปนะครับแล้วก็ แก้ว
ถ้ามันเหลวก็ตักเพิ่มอีกสกู๊ปหนึ่ง
อันนี้รู้สึกว่า อ่านมจะเยอะไปนะครับ เราก็เติมไอติมเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้มันให้มันได้ได้ปริมาณที่จะออกมาเป็นมิลค์เชคได้นะครับ
อีกสกู๊ปหนึ่งเพิ่มอีกสกู๊ปหนึ่ง
ประมาณหนึ่งสกู๊ป
มาว่าของมันเยอะไปแล้ว
เราก็จะใส่ลงไปนะครับ นี่ก็สามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ง่ายๆทำกันง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนกันเยอะนะครับ ดูลักษณะนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นะฮะ และทางที่ดีนะครับ ถ้าเราถ้าเราอยากให้สวยงามนะครับ เราสามารถเติมอ่าอ่าเขาเรียกอะไรครับ อ่า วิปครีมได้นะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเติมวิปครีมเข้าไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาเอาวิปครีมโรยใส่ข้างหน้าด้วยครับ เพื่อความสวยงามนะครับ
อันนี้มันฟูเท่าไหร่ อันนี้มันไม่ดีนะ โอเคไหมโอเคอยู่หรอก
เป็นไงครับ นะฮะ นี่เขาเรียกว่าสตรอเบอรี่มิลค์เชคนะครับ นี่มิลค์เชคนะครับ เราก็ผสมเอาวิปครีมใส่ข้างหน้าลงไปเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ หรือว่าแบบนี้เราก็สามารถตั้งราคาขึ้นได้นะครับ นะฮะแต่ว่าวิปครีมอาจจะ <laughs> ดูไม่ค่อยดีนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเป็นการทดลองเฉยๆนะครับ ที่เราที่เราจะสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ให้ด้วยนะครับ แล้วยังไงอ่าอ่าอ่าผมจะทำคลิปต่อไปมาให้ดูอีกนะครับเหลืออีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของอ่า เรียกว่า Strawberry Milkshake นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ปลอดภัยนะครับ ร่ำรวยซื้อหวยถูกกันรางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ มิเชค ครับ ขอบคุณมากนะครับ อ่าทีนี้ทำแล้วก็ต้องมาลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง โอ้เดี๋ยวชิมวิปครีมก่อนครับอ้าววิปครีมน่าทานมาก นะครับ อืม อร่อยครับ อร่อย โอ้ ชื่นใจมากเลยครับ ร้อนๆให้ทานไอติม มิลค์เชคแบบนี้ ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด ไลค์กด Subscribe ฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ